ยังไม่กัด
หายใจที
โอ้ยโอ้ยแมลงอีกแล้ว
มันเป็นยังไง
พี่จิ๋วจะคิดถึงเด้งไหม
มองไม่เห็นหรอกมันตัวเล็ก
อ๋อ
ต่อสัญญาต้องดูเขาครับว่าต่อไหมแง้ไม่อยากให้ไปเลย
เรื่องนะ
เห็นพฤติกรรมเด้งเยอะฝ่าเจ้าหน้าที่ เขาจะต่อสัญญาไหมพี่
นี่ลุ้นเลยเนี่ย
ต้องรอลุ้นใช่ไหมว่าเขาจะต่อไหมต้องรอลุ้นครับ
ใช่
ต้องรอลุ้นครับว่าเขาจะให้ต่อสัญญาไหม
เคี้ยวไม่หมดมันขอแล้วอ่ะ
ต้องรอลุ้นครับรอลุ้นพรุ่งนี้
ปิวปิวเอา
วินาทีสุดท้ายอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้ยแมลงไอ้นี่เยอะว่ะ ไม่ไหวอ่ะ อุ้ยมันเยอะกว่าเดิมอีกอะ
ใช่
เกาะเป็น10เลย
มาพร้อมกันเนี่ย
เกาะฮิปโปอยู่อะ แล้วกัด คันมากเลย ยากันยุงก็เอาไม่อยู่มั้ง พี่เขาจะคิดถึงเด้งไหมก็น่าจะคิดถึงตัวลิ้นนะมันคล้ายๆเหลือบแต่ตัวเล็กเท่าแมลงวันน่าจะเป็นลูกๆมั้ง
บวกกับยุงด้วย
ยุงก็เยอะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ยุงจะมาช่วงเช้าอะ
ใช่
ตอนหลังก็ไม่เหมือนมันเอาไม่อยู่มั้ง
โอ้ยแมลงเยอะ
มันแรงมาก
ยวนเชียร์หนูเด้ง
หมดแล้ว
แม่ไปยืนที่ประจำเด้ง
หมด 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 หมด
เด้งเคลียร์เสร็จแม่นิ่งไปไหนลูก
หมด หมด
ฮัลโหล
นิ่งอย่าดีใจอ่ะ เด้งดีใจอ่ะ
แล้วนะ
ดีใจหรือหมั่นเขี้ยว
ไม่ได้ต่อตรง
หรืออยากสวบ น่าจะหมั่นเขี้ยวมากกว่านะผมว่าเด้งอ่ะ
แล้ว
อยากสวบ ตาน้อยน่ารัก ดูเด้งน่ารักผมว่าอยากสวบนะพี่เบนนี่ เด้งน่ารักมากวันนี้ไปหาฟอโดมาแล้วไปหามาแล้วเขาเพิ่งออกมาจากเมื่อกี้เลยเด้งคิดถึงโต๊ด เด้งอยากสวบโต๊ดแหละ ผมว่างั้นนะสวัสดีครับพี่เมย์ อยากสวบโต๊ดได้ดิใช่ผมว่างั้นนะพี่จันมิน แกปีไว้ให้ลูกเลยอะ เต็มหลังเลยอะทุกคน
เรียกว่าชาเขียวมัทฉะเพียบเลย
อ๋อมันเคี้ยวหญ้าเขียว
แม่ สาวสายสวบ <laughs> คิดถึงโต๊ดไงไม่ลงบ่อนานให้ฟอโด2หวี แล้วก็เก็บไว้ให้กัญญากับก็อยู่ทุกวันนะครับ
เด้ง หมูเด้งหมูเด้ง
ก็นี่ตัวใหญ่ ใหญ่ขึ้นโตขึ้นทุกวันเลย
เด้ง
ขึ้นวันละโลได้นะ จนหน้าอาปากอย่างเดียวใช่เมื่อไหร่ ไลฟ์ YouTube จะกลับมาดูได้คันมากเลย
ตัวมันมาก
มากับฮิปโปดิเนี่ย
หนูว่าหนูโดนแล้วนะพี่โต๊ดไม่รู้สึกอะตอนนี้เริ่มคันแล้ว
คันไปทั้งแขนเลยโต๊ะลอง
เหมือนแมงหวี่เลยอะ
มานั่งไลฟ์24 ชั่วโมงโอ้โห24 ชั่วโมงเลยเหรอ ขอบคุณท่านมากของขวัญนะครับพี่หนิง
หมูเด้ง
ดูเด็กอ้วน
หมูบินโชว์หน่อยหมูเด้ง
ยุงฝอยใช่เหรอ กินเท่าไหร่ก็ลงพุง จนหน้าพฤหัสเสีย
นั่นคือนกอะไร
ยังเห็นพ่อพันธุ์แม่ แม่พันธุ์เทียบคู่กัน ก็ต้องรอหมูเด้งประมาณ4 ขวบอ่ะถึงจะแต่เราจะจับโทนี่กับกัญญาต่อ เด้งพี่โต๊ดพ่อแม่หนูเหรอ
เหมือนไส้อะ อืม
หมูเด้ง ดุนตุนกับมะนาวทุกวัน ใช่ถ้าแสดงว่าติดแล้วครับแต่ถ้ายังยอมอยู่แสดงว่าก็ยังไม่ติด <laughs> ตัวบูบี้แม่หนูเด้ง แต่หัวหนูเลยอะตัวผู้รู้ตัวเมียใช่ครับตัวเมียเขาจะรู้ครับ ถ้าตัวเมียติดแล้วอะ โอ้ถ้าผสมกันแล้วติดแล้วอะตัวผู้ยังเป็นสัตว์ได้อยู่แต่ตัวเมียจะไม่เป็นสัตว์เลยครับจะไม่ให้ตัวผู้แล้วถ้าติด
ก็มีขนอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช้เวลากี่เดือนถึงจะติดครับ ก็จนฝ่าเขาจะ ติดแหละครับ
ตีตูดทิ้งเลยได้ไหม
กำหนดไม่ได้ครับก็อยู่ที่เขากัน ว่าจะติดตอนไหน อีจนนะตุ่นทำให้เป็น ตุ่นทำให้ก็อยู่ที่ตัวผู้ด้วยถ้าตัวผู้ไม่เป็นก็เท่านั้นนะครับ ตุ่นไม่มีน้ำยาไง พี่อยู่จังหวัดชลบุรีครับหูบินเลย พี่ดูติดพี่เลี้ยงนะคะเด้งดูติดพี่เลี้ยงอยากกินเนี่ยดิ เขาอยากกิน แดง ตาเหลือกตาเหลือก
ไม่เคยเห็นเลย
ตาเหลือกตาเหลือก
พี่ตูด คน โดนแกล้งแล้ว
ดังเปี้ย ไม่ใส่เท้าบูทเลยดิ เขาไม่ให้ลงด้วยตอนเย็นอ่ะ มีคำสั่งไม่ให้ลงตอนเย็นอ่ะ ก้นดาราสาว <laughs> พี่โต๊ดจับพุงหมูเด้งแล้วเขาดีดไหมดีดครับเหมือนจักรจีอ่ะ เวลาจับพุงแล้วโดนสะดืออ่ะ เด้งแข่งเท้าบูท ตัว เพิ่งมาไปหาฟอโดมาแล้วไปหามาแล้วครับพี่จู หวานจะออกไปหาแฟนข้างนอกไหมคะไม่ครับ เราต้องมาขอที่ต้องมาขอเราสิไม่ใช่เราไปขอเขา
เด้งเด้ง เด้งมานี่ดู
ประติมากรรม
เด้งมา
ชื่อ
นี่ดู
แกโทนี่เป็นกล้ามเลยใช่
ตัวนี้มันถือว่าอ้วนไหมอ่ะ
เขาไม่อ้วนหรอกไอ้โทนี่หุ่นเท่เลยหุ่นกำลังดีเลยโทนี่อ่ะ โทนี่ เอาอะไรเขียน ไปดูคาบิบาร่าไหนครับ คาบิบาร่าเก็บเข้าข้อหมดแล้วครับ เร่งวิ่งหน่อยเฮ้ยเพิ่งวิ่งไปเองตอนผมจะไปป้อนฟอร์โดอ่ะก่อนผมขึ้นไลฟ์อ่ะเขาวิ่งคึกมากเลย ห่วง
อยู่กับโจน่าไม่มีอด
คุณแม่ลูกเจ็ด ย้อย ตัวเป็นหัวแก๊งเด็กแล้ว แล้วเดี๋ยวผู้ช่วยกลับบ้านยังไงกลับกับผมครับเดี๋ยวผมไปส่งครับตัวที่รักคิดถึง สวัสดีนะครับพี่ปุ้มหมูปุ้ม หล่อมาก นี่มือห้ายังหล่อเหรอ รถซ่อมเสร็จแล้วครับเสร็จนานแล้วผมทำเองนะผม ทำเองนะครับ ถ้าไหนผมขยันขยันผมก็ซ่อมครับวันไหนไปครับ ฝนตกใช่ไหมใช่ครับมือห้าหล่อจริง มือห้าหล่อสุดแล้ว โทนี่หล่อขวา ผมหล่อขวาครับทุกคน แควนโต๊ด มีคนหลอกผมไปครับอยากได้พิกัดชุดนอน ผม ปักลิงก์ไว้ใต้เมนต์แล้วครับในเมนต์อะ
ใครลาก
ในโพสต์อะใต้โพสต์
ไปดูหมูใครมันลากไอ้เนี่ยกำมังอะ
ไอ้กัญญาหมูหวานนะมันชอบลากกระมัง ไอ้นี่ไงก็ ผู้ช่วยขาหมูให้แก๊ง ได้ข่าวว่าน้ำทะเลหวานมากค่ะ ผมใส่ แต่น้ำตาลเยอะไปครับซูกิปเปอร์รุ่นใหม่ สวัสดีครับพี่ดีเซล ตัวเทียบไม่ติดได้คิดถึงโต๊ด สนุกไหมครับที่เกาะสนุกครับ ห้องพักผมนี่คือ ซ้ายขวานี่เป็นบาร์เหล้าหมดเลยครับผมอยู่ตรงระหว่างกลางเลยห้องพักผมอะ บันเทิงเลยครับ ฝ่ายจะนอน
เข้าทุกร้าน
เกาะล้านหวานเจี๊ยบ <laughs> เกาะล้านมันเป็นทะเลครับมันจะหวานได้ไงครับ มันเป็นทะเลครับ มันเป็นน้ำทะเลในน้ำทะเลมันเค็มนะครับกัปตันถึงขั้นรับขวัญเลยนะโต๊ด <laughs> อายุต่ำ18มีจ็อบเสริม ซ้ายขวา หมูเด้งไหมครับใช่ครับหมูเด้งครับน้องโต๊ดไปเติมทะเลมา
หมูแดง
เช้ามาขาวเสม็ดมันอยู่จังหวัดอะไรครับผมอยากไปเสม็ดมากเลย ตอนแรกผมว่าจะไปนี่ครับเกาะสีชัง แล้วห้องพักมันเต็มครับ ผมเลยได้ไปเกาะล้านอยู่ๆไปโผล่เกาะล้านเฉย
อะไร อะไร
ระยองอยู่ระยองเองเหรอ ก็ร้านเอ้ยเกาะเสม็ดอยู่ระยองเองครับ ผมเพิ่งรู้เนี่ยมาหาอีกแล้วดิ ไปเกาะพีพีเกาะไหนสวยครับ เกาะไหนสวยมั่ง ผมอยากไปอ่ะ ติดใจเลยไปเกาะล้านแล้วนั่งเรือมันนะครับมันดีครับ แล้วเรือโบ๊ทอ่ะไอเรือเร็วอ่ะ เวลามันเจอคลื่นย้อนมาผมจุกมากเลยครับเรือกระแทกกับน้ำอ่ะ จุกเลยผมนั่งหน้าสุดอ่ะ บางแสนสวยสุดแล้ว ใช่เหรอพี่สเจตบางแสนสวยสุดเหรอ
มันอยากสวมมือหนูเหรอ
ทำไมก็สวยจ้ะ เกาะกูดก็ดีอิจฉาคนชลบุรีมีทะเลสวยๆเยอะเลยไปว่างๆมันมาเที่ยวได้ครับพี่
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาเกาะนี้ได้ไหม
ผมว่าจะไปเที่ยวทะเลเชียงใหม่อยู่ครับ
เกาะได้ไหม
ทะเลเชียงใหม่กับพี่เบนซ์ครับเขาติดตามข่าวมวยแต่แก๊งเหมือนกัน มือห้าหล่อนะเนี่ยผมหล่อไม่เท่าผมแล้วครับพี่พีน
อืมผมหลอกนะ
มือห้าเก่งมาก ป้อนอาหารเด้งยัง เฮ้ยเด้งมาอีกแล้ว หมูแดง ได้แอบมองเธออยู่ข้ามลืมดู เด้งหม่ำนมยังน่าจะหม่ำแล้วจ่าด้วย โชว์คิว โชว์นี่